โอเค สวัสดีครับพบกับช่อง CTC Chalee Thailand Channel นะครับ เราก็จะมาทำคลิปแจก ยู ที เอส กันเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ผมก็จะแจก ยู ที เอส นี่เลยนะครับ มิติที่ผมส่งโพสต์ไปนะครับ คนบอกเลยครับคนไหน ส่งชื่อมาครับเยอะๆนะครับ ก็ผมจะทำเป็นวงล้อหมุนนะ ได้ชื่อนั้นเอาไปเลย แล้วผมก็จะสุ่มอีกที ผมก็จะแจกบอสซอนะครับ โอ้โห แจกเยอะมากกระหน่ำ summer sale เลยนะครับ แจกนะครับ ใช่ครับ แจกนะครับ แต่คนไหนอยากได้ตัวนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะแจกเยอะกว่านี้ ถ้าพวกท่านผู้ชมกดติดตามให้ผมนะครับ อ่า ใช่ครับ ก็จะแจกอยู่ดี ผมพูดไปกี่รอบแล้วนะ คือผมก็จะแจกนะ แจกแน่นอนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ ไม่กดเดี๋ยวไม่ให้นะ และใช่ครับ ผมจะตักเตือนอย่างหนึ่งนะครับ แฮกเกอร์มันระบาดหนักมากแล้วนะครับ ใน map Toilet Tower Defense นะครับ จะไม่ผิดนะครับ ระบาดหนักมากนะครับ คนที่มี hyper รวมถึงผม ดี เจ ที วี Man Corrupted Cameraman ระวังด้วยนะครับ อย่าส่งชื่อไปมั่ว อย่าเข้าเว็บไปมั่วนะครับ ฝากตักเตือนด้วยนะครับ